ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบ มีชายชรานามว่าลุงคำ อาศัยอยู่อย่างสันโดษ ผู้คนมักพูดถึงเขาด้วยสองมุม บ้างว่าเขาเป็นผู้มีเมตตา ช่วยเหลือผู้คนไม่เลือกหน้า บ้างก็ว่าชีวิตเขาช่างน่าสงสาร เพราะถึงจะทำดีแค่ไหน ก็ยังถูกกลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้ง วันหนึ่ง เด็กชายชื่อนัทซึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน ได้เดินผ่านกระท่อมของลุงคำ เห็นลุงกำลังหาบน้ำเดินขึ้นเขาอย่างลำบาก นัทจึงรีบเข้าไปช่วยแบกถังน้ำ ขอบใจนะหลาน ลุงคำยิ้มละไม พลางเชิญนัทมานั่งพัก นัทเอ่ยถามอย่างใสซื่อ ลุงครับ ทำไมลุงถึงอยู่คนเดียวล่ะครับ ไม่เหนื่อยหรอ ลุงคำมองไกลไปยังยอดเขา เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ลุงเคยมีครอบครัว มีลูกมีเมีย แต่เพราะกรรมเก่าที่ลุงทำไว้ มันทำให้ลุงต้องอยู่ลำพังในวันนี้ กรรมเก่าหรอครับ นัทถามต่อด้วยความสงสัย ใช่แล้วหลาน ลุงคำเริ่มเล่าเรื่องในอดีต เมื่อครั้งยังหนุ่ม ลุงคำเคยเป็นคนใจร้อน พูดจารุนแรง ใช้ชีวิตด้วยความเห็นแก่ตัว แม้พ่อแม่จะสอนให้ทำบุญรักษาศีล เขากลับคิดว่าเป็นเรื่องเสียเวลา วันหนึ่ง ในยามที่พ่อแม่เจ็บป่วย เขาเลือกจะเอาเงินไปซื้อเหล้ามากกว่าจะพาพวกท่านไปหาหมอ ไม่นานนับ พ่อแม่ก็จากด้วยโรคที่รักษาได้ หากมีผู้ดูแลดีพอ ตอนนั้นลุงไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พอมีลูก ลุงกลับต้องเจ็บแบบเดียวกัน ลูกลุงทิ้งลุงไป ไม่กลับมาเลยแม้แต่วันเดียว ลุงกล่าวเสียงเบา ดวงตาน้ำตาคลอ นัทฟังเงียบๆ จนลุงคำพูดต่อ ตอนนั้นลุงเพิ่งเข้าใจว่าชีวิตเหมือนดินเหนียวที่เราปั้นไว้ ถ้าเราปั้นด้วยความโกรธ ความเห็นแก่ตัว วันหนึ่งมันจะแข็งกลายเป็นรูปแบบนั้น ลุงเลยเริ่มเปลี่ยนตัวเอง ใส่บาตรทุกเช้า ช่วยคนที่เดือดร้อน ไม่หวังผลตอบแทน เพราะลุงอยากปลูกกรรมใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม นัทพยักหน้าเบาๆ ดวงตาฉายแววเข้าใจ บุญและกรรมเหมือนเมล็ดพันธุ์ ถ้าเราปลูกความดีไว้ มันอาจไม่งอกทันที แต่วันหนึ่งมันจะออกดอกแน่นอน ลุงคำกล่าวสรุป จากวันนั้นนัทมักมาช่วยลุงคำเสมอ จนความผูกพันค่อยๆ งอกงาม ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวนัทที่เคยซุกซน กลายเป็นเด็กมีน้ำใจ ลุงคำได้เห็นผลของกรรมใหม่ที่เขาสร้าง เขาไม่ได้มีลูกแท้ๆอยู่ข้างกาย แต่เขากลับได้พบกับหลานที่เกิดจากความเมตตา ในยามเย็นของวันหนึ่ง ขณะนั่งมองพระอาทิตย์ตก ลุงคำกล่าวกับนัทว่า จำไว้นะหลาน คนเราหนีกรรมเก่าไม่ได้ แต่เราสร้างกรรมใหม่ได้เสมอ ขอแค่ไม่ยอมแพ้ต่อความดี